สุขภาพใจที่แข็งแรงคือกุญแจสำคัญของผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในช่องบ้านเบาใจ วันนี้แป้งจะมาแนะนำ 6 วิธีการดูแลสุขภาพจิตของผู้สูงอายุนะคะ เริ่มจากพูดคุยกับคนรอบข้างในครอบครัวเป็นประจำค่ะ จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าท่านไม่โดดเดี่ยว ท่านไม่ถูกลืม 2. การทำกิจกรรมกระตุ้นสมองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ ช่วยให้สุขภาพใจและสุขภาพกายดีค่ะ 4. ทำสิ่งที่รักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรือสิ่งที่ชอบนะคะ การปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ 5. การไหว้พระสวดมนต์ค่ะ ก็จะช่วยทำให้จิตใจสงบ 6 ที่สำคัญนะคะ ถ้ามีปัญหาสุขภาพจิต ผู้สูงอายุอย่าลืมพบแพทย์นะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับรู้สึกเศร้าท้อแท้สิ้นหวัง อย่าปล่อยไว้นานค่ะ จะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ เพราะความสุขของผู้สูงอายุเริ่มต้นจากใจนะคะ บ้านเบาใจขอเป็นเพื่อนดูแลใจของผู้สูงอายุทุกคน อย่าลืมดูแลใส่ใจสุขภาพใจด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านเบาใจด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราเตรียมไว้สำหรับผู้สูงอายุและครอบครัว อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ